อ่ะงั้นผมขอถามหน่อยนะพี่เบลช่วยขึ้นมาได้ไหมถ้าพี่เบลไม่ขึ้นมาผมขอพูดต่อนะ พี่เบลอยู่ไหม คือจะปล่อยให้ผมพูดอะคือผมก็ผมไม่รู้ไงก็คุณเล่นแบบเล่นขอดูควยคนอื่นไปทั่ว
วินนิ่งเขาไม่ได้ขอดูไปทั่ว เขาก็แค่มาเล่นกับมึง
พี่เบล
เออ
คือพี่เบลอะขายตัวใช่ไหมอ่ะผมถามหน่อย
วินนิ่งฟังนะ พี่ไม่ได้อยู่วงการคอสเพย์หนึ่งสองพี่ไม่ได้ชื่อเบล เพราะฉะนั้นถ้าวินนิ่ง ไปเอาข้อมูลมาจากใคร วินนิ่งคือโกหกทุกคนแล้ว สามคนชื่ออะไรนะ ที่วินนิ่งบอกอ่ะ พี่ไม่รู้จักเขา ข้อที่สี่วินนิ่ง ไอ พี วินนิ่งอ่ะ มันหาไม่ยากเว้ย แล้วตอนนี้พี่โกรธจริงๆเว้ย พี่จะฟ้องวินนิ่งข้อหาแรกนะหนึ่งกล่าวหาว่า พี่ขายตัว สอง กล่าวหาว่าพี่เล่นยา วินนิ่งคนก่อน พี่ฟ้องมาสามถึงห้าแสน
ครับพี่
พี่ไม่สนหรอกใครจะจ่ายให้วินนิ่ง แต่พี่เอาจริงเรื่องนี้มันเกินไป พี่รู้สึกว่าการที่ทุกคนใจดีกับวินนิ่ง คุยดีกับวินนิ่ง เล่นกับวินนิ่งทั้งที่วินนิ่งเป็นแบบนี้ แต่วินนิ่งล้ำเส้นเกินไป พี่ว่ามันไม่โอเค เพราะงั้นเรื่องนี้พี่เอาจริง
อ่า
วินนิ่งเตรียมรอหมายศาลได้เลย
ผมถามหน่อยไหมพี่ผมเล่นยังไง
แล้วแล้วแล้วการฟ้องอย่างนี้นะ มันเป็นอาญา ต่อให้วินนิ่งจะอยู่สุราษฎร์หรือที่ไหน พี่ฟ้องศาลไหนเราต้องมา ถ้าเราไม่มาครั้งแรกเขาจะออกหมายเรียกก่อน สามครั้งจะเป็นหมายจับ
อ่ะผมถามหน่อยว่า
และวินนิ่งอย่าคิดว่าพี่ไม่กล้านะ ถ้าวินนิ่งเช็คประวัติจริงๆนะ ประวัติพี่แซ่บมากเลยนะ พี่ฟ้องมาหลายคนแล้วในเฟซพี่ลงไว้ตลอด แล้วพี่ย้ำอีกทีว่าจริงๆอ่ะ พี่ไม่ได้ชื่อเบล การที่พี่ขึ้นมาพูดเรื่อง topic ครั้งก่อน พี่ใช้ชื่อเบลเพราะว่าอะไร เพราะว่าพี่เลี่ยงในเรื่องของการที่พี่จะฟ้องคู่กรณี
อ่าคือผมถามพี่หน่อยว่า
วินนิ่งไปเอามาจากไหน
พี่ขอ
พี่ไม่ได้ชื่อเบลด้วยซ้ำ
ไม่ไม่ก็ก็คืองี้พี่
พี่ไม่ได้คอสเพย์พี่คอสเพย์พูดตรงๆคอสเพย์นับได้เลยว่ากูคอสเป็นอะไรบ้างเนี่ย
เอ้าผมไม่ได้ผมไม่ได้พูดถึงพี่ใช่ไหม
แล้ววินนิ่งการที่วินนิ่งโกหกอย่างเงี้ยมันดีเหรอ มันใช่เหรอวินนิ่ง
ผม
วินนิ่ง
ไม่ได้โกหก
วินนิ่งไปเอาผ้าถุงไปเอากระโปรงมาใส่ปะ วินนิ่งนี่ตอแหลยิ่งกว่าผู้หญิงอีกนะ
อ๋อผมไม่ได้โกหกพี่ผมผมแค่นี้ผมแค่แบบสงสัยเพราะแบบเพราะพี่เล่นขอคุยคนอื่นไปทั่วเนี่ยจริงไหมอะ
สงสัยสงสัยสงสัยก็คือโกหกวินนิ่งกล่าวหาพี่แล้วพี่บันทึกหน้าจอไว้ตลอดวินนิ่ง
แต่พี่ขอดู
ตั้งแต่วินนิ่งเริ่มกล่าวหาพี่พี่กดบันทึกหน้าจอไว้แล้ว
แต่พี่ขอ
แล้วตอนนี้มันก็เกินสิบนาทีแล้วด้วย
คืองี้พี่
วินนิ่งบันทึกเสียงใช้ อาจจะใช้ฟ้องศาลไม่ได้แต่บันทึกหน้าจอใช้ได้นะ
พี่ครับ พี่ครับ ผมถามพี่
พี่ไม่สนพี่จะฟ้องแน่นอนไม่ต้องห่วงเดี๋ยววันสองวันเนี้ยเดี๋ยววันนี้นะพี่จะไปสถานีตำรวจเลย
อ๋อครับ
ไม่ยาก
ครับผม
ไม่ยากแล้วพี่ฟ้องจริงๆด้วย
ครับผม
อยู่ดีๆไม่ว่าดีหาเงินให้พี่ใช้เนาะ
ครับผมครับผม อ่าพี่มาถามพี่หน่อยนะ
แล้ววินนิ่งพูดตรงๆนะคนอย่างพี่ แค่แขวนมึงมึงไม่สามารถมีที่ยืนในสังคมได้เลยไม่ว่าจะในสังคมไหน
พี่ครับ
มึงแค่มาเฟียในเกมวินนิ่งแต่กูเนี่ยแหละมาเฟียในชีวิตจริง
ครับพี่
ทุกคนรู้จักกูดีนะ คนในดิสเนี้ยอาจจะไม่รู้จักอะแต่คนในชีวิตจริงเขารู้จักกูดีนะว่ากูเป็นยังไงกูขึ้นศาลมาเป็นร้อยครั้งกูไม่เคยแพ้เลยสักคดีกูฟ้องใครกูไม่เคยแพ้
พี่ครับ
ถ้ากูขึ้นศาลเมื่อไหร่กูมั่นใจเมื่อนั้นว่ากูชนะแน่นอน กูมี มึงอะไปเตรียมทนายกับเตรียมศาลเตรียมเข้าศาลเยาวชนได้เลยวินนิ่ง
พี่ครับผมพูดอะไรได้ไหม
มึงจะยังอยากใช้ชีวิตอยู่ในบ้านสุขสบายของมึงหรือมึงจะอยากไปอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวช
อ่าพี่ครับพี่ครับพี่ช่วยใจเย็นก่อนได้ไหม
มึงใช้มึงใช้ข้ออ้างในการเป็นโรคจิตเวชไม่ได้นะเรื่องเนี้ย
ผมไม่ได้ป่วยอะพี่ผมเป็นคนปกติคนหนึ่งครับพี่
อะไร
ผมเป็นคนปกติคนหนึ่งครับพี่ที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างปกติ เป็นคนที่อายุสิบแปดปี
มึงปกติเหรอมึงกล่าวหากูเนี่ยมึงปกติเหรอ
ผมไม่ได้กล่าวหาพี่ผมแค่สงสัยว่าทำไมพี่ถึงขอคนอื่นอมควยนักมาก
ไม่มึงกล่าวหาแล้วมึงบอกถามคนนู้นคนนี้มึงจะฟังเสียงสิ่งที่กูบันทึกเสียงไว้ไหมเดี๋ยวกูส่งให้แบงค์แล้วให้แบงค์ไปเปิดรีเลย
อ่าก็
เปิดโชว์ในไลฟ์เลยอ่ะ
ก็ได้นะครับได้ครับ แต่เอาจริงพี่พี่ก็ไล่แบบ
มา แล้วไม่ต้องห่วงนะ หมายศาลอ่ะมันประมาณหนึ่งเดือน แต่เดี๋ยวกูจะส่งหมายเรียกกับหมายจับไปก่อน
ครับพี่ครับพี่
เดี๋ยวกูไปลงบันทึกประจำไม่ไม่บันทึกประจำวันค่ะบันทึกประจำวันทุกคนดูไว้นะบันทึกประจำวันใช้ฟ้องศาลไม่ได้ จะใช้ฟ้องศาลคุณไปสถานีตำรวจแล้วบอกเลยว่าเราจะขอ แจ้งความแล้วเอาตรงเนี้ยไปใช้ในการยื่นหมายศาลอาญา เขาจะพิมพ์มาให้เลยเพราะมีตาคุดข้างบนสวยๆ
อ๋อครับพี่ครับ ครับพี่คือคือถ้าพี่พี่ยังมีนิสัยของคนคนอื่นอยู่แบบผมก็ผมก็ถามไอ้พี่คือพี่
ไม่เคยขอค่ะ ไม่เคยขอค่ะมึงไปเอามาจากไหน
ก็พี่ขอควยผมนี่เพิ่งเพิ่งขอผมมาเองเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอพี่เพิ่ง
อ้าวก็มึงแพ้มันอะแพ้แพ้นี่กูไหมอะ
พี่พี่เพิ่งขอให้ผมเปิดควยนะ
ทุกคนในนี้เป็นพยานเว้ย
พี่เพิ่งขอให้ผมเปิดควยนะผมก็สงสัยไงคือพี่ขอหลายรอบมากอะ
อ้าวแล้วมึงไม่กล้าแล้วไง
แล้วพี่จะขอให้ผมเปิดควยทำไม
มึงเข้าใจคำว่าผิดสัญญาปะ
สัญญาของเราคืออะไรอ่ะ สัญญาของข้อไหนพี่
ใช่ใช่พี่อัดเสียงอยู่ใช่พี่อัดไว้ตลอด อัดไว้ตั้งแต่มันเริ่มแพร่มนั่นแหละเริ่มที่บอกว่าอะไรนะขายตัวเล่นยานั่นแหละนั่นแหละเริ่มอัดไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะ
ไม่คือผมแค่ถามไง
บ้านเมตตาไม่รับค่ะอันเนี้ยบ้านเมตตาไม่รับ
ไม่ผมแค่ถาม
สถานพินิจก็น่าจะได้อยู่เพราะมันอายุมันยังไม่ถึงยี่สิบ
ผมแค่ถามไงก็พี่เล่นขอคุยผมขนาดนั้นน่ะ จริงไหมล่ะ
โอ้โหวินนิ่งกูไม่ได้อยากดูของมึงหรอกกูอยากดัดนิสัยมึงบอกเลยให้กูดูของมึงนะกูดูของไอเดทูนั่นยังดีกว่าอีกขนาดดูของไอเดทูนั่นกูยังไม่มีอารมณ์เลยวินนิ่ง
ก็พี่ขอคุยผมตั้งหลายรอบแล้วพี่ทำไปทำไมอ่ะ
เอาทำไปทำไมทำไปทำไมกูดัดนิสัยมึงไง
อ๋อคือคือผมจะเปิดควยพี่แล้วพี่จะยกโทษให้ผมใช่ไหม
มึงไม่ต้องหรอกตอนนี้กูก็ไม่ยกโทษให้มึงแล้ววินนิ่งมึงล้ำเส้นเกินไป
ผมแค่จะพูดว่าผมขำพี่มากเลยว่ะ
ขำก็ขำไปแต่เดี๋ยวถึงเดี๋ยวเจอหมายศาลแล้วมึงก็ขำให้ได้แล้วกันไปเจอกูหน้าบัลลังก์เนี่ยมึงขำให้ได้ด้วย
อ่าขอโทษทีพี่ผมขำจริงว่ะ ก็
มึงขำไปเลยเดี๋ยวกูส่งหมายศาลไปของจริงแล้วมึงขำให้จริงนะมึงหยิบหมายศาลกลางหน้าแล้วมึงขำด้วยนะ มึงหยิบหมายศาลกูเนี่ยถือเนี่ยนะขำด้วยนะ
ก็ผมถามแบบนี้ไม่
แล้วกูไม่ได้ฟ้อง แล้วกูฟ้องอาญานะจ๊ะกูจะเรียกเท่าไหร่ก็ได้ด้วยอาญาเนี่ยชื่อเสียงกูเสียหายเนี่ย
ชื่อเสียงเลโก้เหรอพี่
คลิปเสียงใช้ฟ้องศาลไม่ได้แต่บันทึกหน้าจอที่มีชื่อมึงมีหน้ามึงอยู่อะตอนมึงเปิดกล้องอะใช้ฟ้องศาลได้เว้ย
อ๋อคือพี่จะบอกว่าพี่แอบบันทึกตอนที่ผมเปิดกล้องขอโทษพี่ด้วยเหรอ
บันทึกดิ
อุ้ยคือพี่
ทุกคนเขาแคปกันไว้หมดแหละเขาส่งมาให้กูอะต่อให้กูไม่บันทึกอะทุกคนเขาแคปไว้หมดแหละ
คือพี่ต้องการให้ผมเปิดควยพี่ดูแล้วพี่ถึงขั้นมาบันทึกผมเลยเหรอพี่พี่คิดได้ไงอ่ะ
โอ้โห กูไม่ต้องกูหรอกทุกคนอะเขารอบันทึกอยู่เขารอดับสันดานมึงกันอยู่วินนิ่ง กูบอกแล้วนะกูลั่นหมายศาลจริงนะ แบงค์มีเฟซพี่ใช่ไหมวานวานยังไม่ได้ add พี่พี่ไม่รู้ ให้แบงค์ไปส่องดูก็ได้